มีคะแนนด้วยเหรอ
ใช่วันนี้เจ้าจะมาแข่งกับพ่อไงล่ะพ่อได้สามคะแนนแล้วลูก
หนูมาแล้วไม่เห็นเจอเลย
งั้นหนูหาปุ่มไปเลยนะพ่อขอนอนก่อนละกันนะฮะเจอแล้วเหรอฮ่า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 เอาล่ะวันนี้ชาวป่าคนอย่างฉันจะพาลูกน้อยหอยสังไปตะลุยกันหาปุ่มสุดขั้นเทพฮ่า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 
เจอแล้ว
ลูกต้องเป็นคนหาปุ่มเหมือนเดิมกับพ่อ เพื่อความแข็งแกร่งของลูกชาวป่าเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
ไม่ต้องเข้าใจสิงั้นหน้าที่ของลูกต้องไปหาปุ่มเลยหาไป
ไม่หนูไม่หาหนูขี้เกียจ
ถ้าลูกขี้
หนูหาหมดแล้ว
ถ้าลูกขี้เกียจ พ่อไม่ให้กินแตงโมสุกพิเศษแน่นอนเห็นไหม
ฮะ
บอกเลยว่า
แตงโมหรือไม่เคย
ใช่ดูเดี๋ยวพี่พ่ออยากกินโชว์ให้ดูงอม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  งอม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 อืมอร่อย เป็นไงล่ะ
ตำรามันบอกว่า แตงโมนั้นมันมีพิษ
อ่าเออเออเออพิษเออเออ
หนูอ่านผิดอัน
อ้าว เอ้ยเจ้าเด็กบ้า
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ พี่อยากให้น้องๆ ฟังในสิ่งที่พี่กำลังพูดอยู่ เพราะมันโคตรจะเจ๋ง พี่มีเกมสนุกๆ มาแนะนำให้น้องเล่น เกมนั้นก็คือ Genshin Impact หลายคนอาจจะไม่รู้จัก หรือหลายคนอาจจะเลิกเล่นกันไปแล้ว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา หากน้องได้ฟังในสิ่งที่พี่พูดอยู่ น้องๆ จะต้องเปลี่ยนใจอย่างแน่นอน ขอต้อนรับสู่โลกแห่งเทวัต เกมนี้ทำอะไรได้หลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจโลกที่กว้างใหญ่ หรือจะเดินเล่นชิวๆหาของก็ยังได้ แถมเกมนี้แผนที่ยังใหญ่อีกด้วย และก็ยังมีสิ่งที่ซ่อนอยู่มากมาย รอเหล่านักเดินทางมาสำรวจอยู่ โลกของ Genshin Impact จะแบ่งออกเป็น เจ็ด ประเทศหลักๆ ซึ่งนั่นก็รวมถึงท่าของตัวละครที่เราสามารถเล่นได้อีกด้วย ได้แก่ธาตุไม้ ลม หิน สายฟ้า น้ำไฟ และน้ำแข็ง ระบบของเกมก็มีให้เล่นเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบ quest เนื้อเรื่องที่น่าสนใจ ระบบจัดทีม ตกปลา ทำอาหาร แต่งการน้ำชา แถมเรายังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย และอีกอย่างเกมนี้เราไม่ต้องแข่งกับใคร เล่นชิวๆ แก้เครียด แถมยังสามารถเล่นที่ไหนก็ได้ แค่พกมือถือไปด้วย ก็สามารถเล่นได้แล้ว แต่จริงๆ สิ่งที่สำคัญของเกมนี้ก็คือ ตัวละครที่ออกแบบมาได้ดีมาก ไม่ว่าจะตัวไหนก็ดูหล่อเท่ไปหมดเลย แล้วก็ยังเสียงพากย์ยังคุณภาพสูงเพราะมีเสียงพากย์ถึงสี่ภาษาได้แก่อังกฤษจีนเกาหลีญี่ปุ่นที่ใช้นักพากย์มืออาชีพทั้งนั้นเลยนึกว่ากำลังดูอนิเมะอยู่เลยนะเนี่ย
Foul legacy, the devouring deep. 极恶法，鲸吞噬灭。 극악법, 경탄 서멸. 極悪法、空芸生滅。
แถมเราสามารถปรับเป็นภาษาไทยในเกมได้อีกด้วยไม่ใช่แค่เสียงพากย์ดีอย่างเดียวเสียงประกอบหรือเพลงประกอบก็ยังทำออกมาได้ดีอีกด้วย และที่สำคัญเกมนี้กำลังจะอัปเดต patch สองจุดแปด และมหัศจรรย์ฝันฤดูร้อนก็จะเพิ่มตัวละครมาใหม่อย่างเช่นชิกะโนอินเฮโซและก็ตัวละครเก่าๆที่กลับมาด้วยคาสึฮะคีและโยอิมิยะแต่สิ่งที่จะพลาดไม่ได้เลยคือ skin ใหม่ของตัวละครดีลุกและฟิเชลที่ทำออกมาได้สวยมากๆเลยพลาดไม่ได้แล้วแบบนี้และก็กิจกรรมต่างๆอีกมากมายที่จะทำให้คุณได้เล่นเกม GenshinImpact อย่างสนุกสนานไม่รู้จักเบื่อรออะไรอยู่ล่ะโหลดมาเล่นกันเลยสิไม่ว่าจะเล่นบนเครื่องไหนก็โหลดกันได้ทั้งนั้นลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเลยคลิกเลยโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะพี่เฟี้ยวรอน้องๆอยู่
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
ไปหาปุ่มเดี๋ยวนี้เลยนะ
แล้วนี้
เราต้องหาปุ่มออก
ทำอะไรอ่ะ
หาปุ่มออกจากที่นี่ ฉันคิดว่าปุ่มมันน่าจะอยู่แถวแถวต้นไม้นี่แหละ กล่องนี้หรือเปล่า
ต้นไม้เหรอ
เฮ้บไม่มีปุ่ม
ครับ
ไม่มี หรือว่าอยู่ใต้ดินฮะ
ครับ
อยู่บนต้นไม้หรือเปล่า
ครับ
นี่ไงเจอปุ่มแล้ว นี่ไง
ฮะ
พ่อเจอปุ่มแล้วไงลูกพ่อได้หนึ่งคะแนน
เฮ้ย แล้วทำไมพ่อ
กรรมการนับคะแนนเลย ขึ้นไปขวาบน
มีคะแนนด้วยเหรอ
ใช่ วันนี้เจ้าต้องมาแข่งกับพ่อไงล่ะ
ไม่หนูไม่แพ้พ่อหรอก
ได้หนึ่งคะแนนแล้วพ่อจะรีบหาแล้ว เอาล่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ชาวป่าของอย่างฉันด้วย ครับไม่เจอ ครับ เจอไม่เจอ ครับเราต้องรีบหาปุ่มแบบเร็ว ไอ้เจอขบวนนี้
ฉันบอกเลยถ้าพ่อแพ้
อย่าบอก
พ่อจะกินสปาเกตตี้ตรงทางจมูก
ไม่กิน มันแสบ เฮ้ย ปุ่มมันอยู่ไหนกันนะ เออ ได้มาหนึ่งคะแนนแล้วฉัน
ตอนนี้จะเนี่ย
ฉันจะไม่เสียคะแนนนี้ไปง่ายๆแน่นอน
หาไม่เจอเลย
ไม่มีแฮะ
มันหายไปไหน
ไม่มี ได้ฉันได้หนึ่งคะแนนแล้ว ปุ๊บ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 ไม่มีอุ้ย ทำไมปุ่มมันหายากจังแฮะ ฉัน
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอ้ยลูกฉันได้หนึ่งคะแนนแล้วเป็นไปไม่ได้
ค่ะ เจอแล้วหนึ่งคะแนนแล้ว
มามามาตามพ่อด่านนี้พ่อคิดว่ามันต้องอยู่ในน้ำ
ไม่เชื่อหรอก
นี่ไงเจอแล้ว
ฮะ
ฮ่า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 
พ่อโกงอ่ะ
ฮ่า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 
ไม่มีใจพิเศษพ่อโกง
พ่อได้สองคะแนนแล้วไง
พ่อโกง
ด่านนี้ถ้าพ่อคิดคิดไว้มันต้องอยู่ใต้ดิน ทะเลทราย
ไม่ใช่
เออพ่อคิด
แล้วหนูรู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหน
อยู่ในนี้หรือเปล่าวะ ฉันได้สองคะแนนแล้วใช่ไหม เราต้องหาก่อนไงลูก
ยอมแพ้แล้ว
เจอแล้วนี่ไง พ่อได้สามคะแนนแล้วลูก
หนูมาแล้วไม่เห็นเจอเลย
ก็หนมหาไม่ทั่วไง โอเค พ่อได้สามคะแนนได้ด่านที่สี่
รอบนี้หนูชนะแน่
ด่านนี้หนูก็ไม่ชนะพ่อหรอกนะ งั้นหนูหาปุ่มไปเลยนะพ่อขอนอนก่อนละกันนะฮะเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว ได้แล้ว
อ้าต้องรีบไปแล้วลูกฉันได้สองคะแนนแล้วส่วนฉันได้กี่คะแนนฉันจำไม่ได้ เอาเชิบ
หนูหยอกเล่นเฉย
ใช่พ่อก็รู้ว่า
หนูไม่จะ
พ่อก็รู้ว่าหนูหยอกเล่นเพราะพ่อรู้ว่าปุ่มมันต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย ใช่ไหมไม่ใช่
พอพูดไปเรื่อย
ใช่ปะ ใช่ปะ
เพราะว่าหนูเจอแล้วจริงไงล่ะ
เจอเจอแล้วเหรอ
ได้แล้ว
ได้เอ้ยหนูได้กี่ปุ่มแล้วอ่ะ
สามปุ่ม
แล้วพ่อได้สี่ใช่ไหมถ้าจะใช่
พอแล้วสาม
บ้าน่ะพ่อจำไม่ได้ได้กี่อันนี้
เราเท่ากันแล้ว
นี่ด่านที่เจ็ดอ๋อเราได้เอ้ยเราเท่ากันแล้วเหรอ
ได้แล้ว
ไม่ได้การแล้วเราต้องรีบแล้วไม่ฉันจะแพ้ลูกฉันเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่
โรงเรียนหนูจะเป็นผู้ที่ถูกเลือก
ไม่น่าเสียเวลา ไม่น่าเสียเวลาเลยพับนะ นี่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 เฮ้ยเชิบนี่ไงไม่เจอเฮ้ยเชิบ
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ได้แล้ว
โอ้ยลูกฉันได้สี่คะแนนแล้วไม่น่านอนเลยอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ได้การแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ปุ่มนี้ฉันต้องเป็นคนหาให้เจอแน่ๆว่ายน้ำตามหาปุ่ม ลูมุดนี่ไม่เจอ
เรา เจอ
มุดมุดมุดถ้าฉันคิด เราต้องอ่านคำใบ้ก่อน ด้านแปดดำน้ำไปหา ดำน้ำไปหางั้นเหรอ ฉันจะไม่ดำ
ดำน้ำไปหามันเหรอ
ใช่ ดำน้ำไปหาเหรอนี่คือคำใบ้ใช่ไหม
ดำน้ำไปหาปะการัง
ใช่เอ้ย คำใบ้ ฮ่าฮ่าฮ่า
เจอแล้วเหรอ
มันหลอกลวงฉันน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่นะ ไปเฮ้ย จะบอกนะลูก
ว่า
ลูกเจอแล้วใช่ไหม
ยัง
โอ้ลูกก็โดนหลอกลวงเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
มันอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย อันนี้แหละต้องเจอแน่ๆเลยนี่ไงเจอแล้ว พ่อได้สี่คะแนนตามลูกแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าว
ยังไงเขาก็ต้อง แพ้หนู
พ่อได้สี่คะแนนแล้วไงฮ่าฮ่า เฮ้ยเฮ้ยลูกรีบไปไหนอะลูก ด่านที่เก้าแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องรีบแล้ว
แล้วพ่อแพ้ใช้แล้วกินสปาเกตตี้ทางจมูก
เราใช้พลังลิง
แล้วพ่อแพ้เพิ่งใช้
จิ๊ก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 พลังหาปุ๊บจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
แล้วพ่อแพ้เพิ่งใช้จมูกกินสปาเกตตี้ พ่อใช้จมูกกินกล้วย
ไม่กินฉันจะต้องหาให้เจอเพราะฉันเป็นมนุษย์ชาวลิงฮ่าฮ่าจิ๊ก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  เฮ้ยเฮ้ยแต่ก่อนอื่นเฮ้ยอ่าฉันเจอต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆเลย เฮ้ย
อ้าหนูเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ไม่น่าแล้วลูกฉันได้ห้าคะแนนแล้วด่านนี้ฉันต้องหาให้เจอแน่ๆด่านนี้รู้สึกแต่ละด่านมันคุ้นจริงๆเหมือนฉันเคยเล่นมาก่อนเลย แต่ไม่น่าจะใช่แล้วเฮ้ยลูก
ฮะ
มันไม่มีหรอกในนั้นน่ะลูกชอบพ่อเหอะลูกเอามาเหอะ อ้า ฉันรู้สึกว่า เมื่อเฮ้ยแบบนี้มันคุ้นๆอ่ะ
คนคนเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
พ่อเคยมาเหรอ
ใช่พ่อเคยมาตอนที่พ่ออยู่กับแม่เจ้าเพราะฉะนั้นแล้วพ่อต้องชนะเจ้าแน่นอน
ไม่
แล้วเล่นพ่อไม่เคยมาหรอกพ่อจำไม่ได้ เจอยังอ่ะปุ่มอ่ะ
ยัง
มันอยู่ไหนวะ คำใบ้คืออะไร บ่อน้ำที่เคยมีน้ำอ๋อบ่อน้ำที่เคยมีน้ำไม่ถึงอันนี้เหรอ
ไม่ใช่
บ่อน้ำที่เคยมีน้ำอยู่ไหนฮะ ปุ่มเยอะแยะไปหมดชาวป่าปวดหัว
เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เท่าไหร่แล้วได้กี่ปุ่มแล้ว
หกปุ่ม
ไม่นะ รอพ่อก่อน อยู่ในที่สูงสูงอีอี
ที่สูงสูง
ที่สูงสูงงั้นเหรอ
งั้นแสดงว่าอยู่บนต้นไม้
พ่อคิดว่าน่าจะอยู่ที่ สูงที่สามารถ เงยมองหน้ามองดีๆเงยมองดีๆเหรอ
ฉันหนูว่านั่นแน่เลย
เงย เงยหน้า
พ่ออยู่นั่นพ่ออยู่นั่น
อะไร
น่ะข้างบนกำแพงอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เอาเลยลูกจัดการพ่อคิดว่ามองเงยหน้ามองข้างบนดีๆ
แต่ว่าต้องมีสักอันนะ
มันหลอกเราหรือเปล่าแต่มันมีคำใบ้บอกเราแล้วนะ
คำแรกคือคำอะไร
เงยหน้ามองดีๆจากตรงนี้
คำแรกคือคำอะไร
เงยหน้ามองดีๆไม่พ่อกันละ
คำแรกคือคำที่ไม่หลอกลวงไงหนูได้มาแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ยมันหลอกลวงเหรอ
พ่ออยู่นี่พ่ออยู่นี่
ไหน เฮ้ย
อ้าว
หนูขึ้นไปได้ไงอ่ะ
เพราะงั้นหนูผ่านแล้วนะไม่บ้า
ตลกแล้วไม่ใช่ละ เฮ้ยดูดิว่าตรงนั้นมีปุ่มไหมตรงนั้นมีปุ่มไหมตรงนั้นพ่อหน่อย
ไม่มีหนูได้มาแล้วไง
อ้าวเจอตรงไหน
ลงข้ามบนต้นไม้
ไปไปแล้วมาลงมาเปิดปุ่มให้พ่อดิ
ถ้าถ้าหนูเป็นของไม่พ่อหนูก็แพ้ดิ
บ้าปะเนี่ยลูกต้องลงมาเปิดปุ่มให้พ่อเดี๋ยวนี้แล้วพ่อจะไปยังไง
พ่ออยู่นี่พ่อมานี่พ่อมานี่
ไหน
นี่มานี่
อ่ะ แล้ว
นี่แหละ
แล้วไงต่อ
แล้วผมก็อยู่ข้างใน
อ้า แล้วพ่อจะขึ้นยังไงลูก จะบอกนะว่านี่คือด่านสุดท้าย
ใช่แล้วแหละสุดท้าย
เฮ้ย
หวังว่าเขาขึ้นไม่ได้ แล้วหนูก็ลงไม่ได้
ไม่นะลูกอย่าเก็บ ลูกอย่าเก็บนะ
ทำไมอ่ะ
อย่าลูกก็ลงไม่ได้เหรอ
เราลงได้ลงทางเดิมไง
เออฉันต้องขึ้นไปเอารางวัลให้ได้ขึ้นเร็วใครจะขึ้นไปเอารางวัลเดี๋ยวนี้ อย่า
เขาไม่มีทางชนะหนูได้หรอก
ไม่ อย่าเก็บนะ
เขาไม่มีทางชนะหนูได้หรอก
มานี่ตาลูกเจ้าลูกตัวแสบ
ครับครับ
อย่าเก็บ
รางวัลห้าสาม
อย่า
สอง
อย่า
หนึ่ง
อย่า ถ้าทุกคนชอบคลิปเดียวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
ว้าฮ่า